ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญ ในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับก็คือเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อท่านติดตามเข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในติโอนะครับก็ ดูแล้วมันเกิดประโยชน์นะ ดูแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับนะเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะ หรือว่านะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไป เก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ จะให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะครับนะ ยกเว้นคำถามเดียวนะครับและคำตอบเดียวก็ที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามนะครับนะเป็นคำตอบนะครับฟังดูแล้วดูว่าเหมือนจะดีนะครับนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ และที่ยิ่งกว่านั้นนะครับมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามานั้นก็คือต้องการเพียงคำตอบเดียวนะไม่ต้องการคำตอบอื่นว่ากันง่ายนะครับนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะครับถ้าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาก็จะไปเป็นประเด็นว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับก็จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนี้นะครับก็ไม่น่าจะเกินสัก10กว่านาทีนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าใน คลิปนะครับนะที่ผ่านมาส่วนใหญ่ผมจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ แต่ช่วงหลังก็พยายามที่จะนะครับก็ใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปนะครับก็เต็มที่ก็จะไม่เกิน20กว่านาทีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะจบนะครับประมาณสัก10กว่านาทีนะ17 18 19วินาทีประมาณนี้นะ วันนี้ถือว่าอีกหนึ่งวันนะครับก็ได้นำเอานะครับมีดปากกานะ ขนาดเล็กนะครับนะเฉพาะใบก็อยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝักอยู่ที่ 5 นิ้วประมาณนี้นะครับก็จะมาให้ท่านชมนะ และที่สำคัญนะครับผมได้นำเอาเขาเรียกว่านะครับเป็นพระนะครับนะรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมเขาเรียกว่าเป็นพระกุแตกนะครับนะของวัดพนมลอกนะครับอยู่ในเขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ เอามาวางให้ท่านได้เห็นด้วยให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ ก็หากท่านไหนนะครับที่มีความสนใจนะครับนะเกี่ยวกับพระกูแตกนะครับนะหรือว่า หลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดพนมลอกนะ ก็เนื่องจากว่าใน วัดพนมลอกนะครับเป็นวัดเก่าแก่นะเป็นวัดในยุคโบราณนะครับนะ ซึ่งโบสถ์หลังนี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นนะครับนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2468 นะ ก็มาแล้วเสร็จนะครับมาแล้วเสร็จอยู่ที่ปีพ.ศ. 2471 นะ ซึ่งก็จะมีหลวงพ่อเดิมนะครับจะมีหลวงพ่อคล้ายนะ ได้เป็นผู้นะครับนะสร้างขึ้นมานะ และที่สำคัญนะครับพระที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะเป็นพระที่ถูกบรรจุเอาไว้ใต้ฐานพระประธานใหญ่นะครับนะ โบสถ์นะครับนะใน โบสถ์ก็เรียกว่าในใต้พื้นนะครับใต้พื้นของวัดพนมลอกนะ ต้องเรียกว่านะครับนะ โบสถ์หลังนี้ก็เรียกว่ามีอายุเป็นร้อยกว่าปีนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ แน่นอนนะครับโบสถ์อายุร้อยกว่าปีนี่ผมว่าก็ สภาพนะครับนะก็คงจะ ชำรุดนะครับทรุดโทรมมาพอสมควรนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับนะ ก็คือคนที่อยู่นะครับนะรุ่นหลังๆจะเป็นลูกเป็นหลานนะ ก็คงจะต้องทนดูความชำรุดนะครับก็คือไม่ไหวนะ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็เกิดการเขาเรียกว่านะครับนะ การประชุมนะครับนะชาวบ้านนะจนได้เห็นนะครับนะ มีความเห็นตรงกันนะครับอยากจะสร้างอยากจะพัฒนาอยากจะอนุรักษ์นะครับโบสถ์เก่าๆของครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างเอาไว้นะ จึงมีการเขาเรียกว่า ตัดสินใจนะครับนะจะต้องบูรณะนะครับนะขึ้นมาใหม่นะ ก็คือจริงๆแล้วนะครับโบสถ์หลังนี้เนี่ยพื้นเดิมเนี่ยก็จะเป็นไม้นะ นะครับก็จะเป็นไม้นะ แน่นอนนะครับพอรื้อมาแล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะปรับปรุงนะครับหรือว่า เทพื้นนะครับก็คือเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กว่ากันง่ายนะ ให้มีความ อยู่เขาเรียกว่าคู่บ้านคู่เมืองไปยาวนานว่ากันง่ายนะครับนะ วันนี้จึงได้นำเอา พระนะครับนะรูปหล่อนะของหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะครับซึ่งมีอายุเป็นร้อยปีนะ เรียกว่าเป็นพระเขาเรียกว่ากุวัดพนมรุ้งนะครับนะในเขตอำเภอท่าตะโกนะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะก็คือตอกย้ำตรงนี้นะ ก็เลยมาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าในหลายๆคลิปนะครับก็ผมได้นำเอา เรื่องนี้นะครับก็คือมา เล่านะครับก็คือให้ท่านได้รับฟังไปด้วยว่ากันง่ายนะครับนะหากท่านไหนนะครับนะฟังแล้วนะครับบางทีผมอาจจะเล่าไม่ได้ละเอียดนะครับนะ แต่เมื่อท่านมีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะเป็นวัดเป็นพระกุแตกนะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับก็คือองค์นี้แหละนะ นะครับก็ มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เอาละนะครับวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นนะครับเป็น เกี่ยวกับ พระกูแตกนะครับนะวัดพนมรอกก็จะไม่ได้เล่าละเอียดนะครับแต่อยากจะ เอามีดนะครับหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือมาให้ท่านได้รับชมนะครับวันนี้นะเป็นเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ มีดเล่มนี้เป็นมีดปากกานะครับนะ ปากกาก็มีความยาวนะครับนะเฉพาะใบก็อยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ 2.5 นิ้วนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 5 นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับนะพูดถึงมีดปากกานะ นี่นะครับเรียกว่ามีความ งดงามมากๆนะครับนะจะเป็นด้ามก็ดีจะเป็นฝักก็ดีหรือว่าจะเป็นในส่วนของแหมรัดนะครับก็ ถือว่ายังมีเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับนะครบถ้วนอยู่เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้เห็นนะครับก็คือ ในส่วนของแหมรัดนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนนะครับนะก็คือใหญ่ๆเลยก็คือ1ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนี่แหละนะ1จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับและ3นะครับก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับนะ ก็เรียกว่า1ในส่วนของด้ามนะครับ2ในส่วนของฝัก ครับนะ3ก็จะเป็นในส่วนของใบนะ นี่นะครับนะเรียกว่านะพอพูดถึงใบเราก็มาชมกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นลายน่องสิงนะ การตอกลายน่องสิงที่สำคัญนั้นเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะมีความงดงามมากเลยนะ ก็พูดถึงช่างฉิมนะก็เป็นช่างเขาเรียกว่าเป็นช่างฝีมือนะ เป็นช่างเบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพนะครับนะ นอกจากท่านจะเป็นช่างที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องของ เป็นผู้ที่มีความซื่อตรงนะครับมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพมากๆต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ ก็หลวงพ่อจึงได้คัดนะครับนะช่างเอา ได้คัดช่างเอาไว้ในสมัยนั้นว่ากันง่ายนะก็จะมีหลายท่านด้วยกันนะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะครับไปช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ช่างถิ่นช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมานะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่อยู่ในเขตอำเภอพยุหคีรีของเรานี่แหละนะเขตจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองนะครับนะ ที่สำคัญนะครับช่างที่เอ่ยมาทั้งหมดนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็น ลูกเป็นหลานนะครับนะของช่างยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะครับนะ ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับการ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับแนวเซาะร่องนั้นก็จะบ่งบอกการเซาะด้วยมือการตอกด้วยมือว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อาจจะมีการออกแบบและดีไซน์นะครับนะ เป็นมีดที่มีความนะครับนะนอกจากความเข้มขลังนะครับที่มากอยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีความงดงามนะมีความวิจิตรว่าง่ายๆนะ ก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับความคมชัดลึกนะครับของผิวของเหล็กนะ นี่นะครับเรียกว่า อันนี้ซูมสุดแล้วนะครับนะให้ท่านได้เห็นนะครับนะให้ท่านได้อ่านรายละเอียดว่ากันง่ายนะ ส่วนมีดแต่เล่มนั้นผมเองก็ไม่อยากจะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะแต่ต้องการที่จะนำเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะให้ท่านมาวิเคราะห์เจาะลึกด้วยตาของท่านเองนะ ว่าแต่เล่มนั้นก็คือมีความสุดยอดมีความงดงามแค่ไหนอย่างไรนะครับนะ หรือว่าเมื่อชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรกันนั่นแหละครับก็ อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้อย่าเอาปัญหา ไว้เพียงคนเดียวนะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับให้กดเข้ามาได้นะครับในทุกคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะก็เนื่องจากว่าเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับฟังดู ผิวเผินดูว่าเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็เป็นอันว่า ขออนุญาตจะไม่ได้ตอบให้นะครับนะนี่ก็นะครับนะแม้ยังถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในแม้ในส่วนของรัดปลายฝักก็ดีนะ หรือจะเป็นแม้ในส่วนของโคนฝักก็ดีนะครับก็เรียกว่า ยังถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีดแบบนี้นะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะครับขออนุญาต วางฝักเอาไว้นะครับนะก็มาไล่ดูนะครับนะ ตรง นะครับนะ ใบนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะของคราบไคลนะครับมีด แบบนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าใช้กันนะ เมื่อเขาใช้แล้วเขาก็จะดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะ นะครับนะในครับสันมีดก็จะเป็นสันปลาหมอนะครับนะก็เรียกว่าตลอดแนวเลยทีเดียวนะ ในอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นนะ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่ามีดแต่เล่มนั้นก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติว่าง่ายๆนะ ที่สำคัญนะครับมีดแต่เล่มนั้นคือมาแบบไหนอยู่แบบนั้นนะครับผมจะรักษาความเดิมๆนะครับนะ สภาพเดิมๆเอาไว้ทั้งหมดนะ เพราะว่าทุกเล่มเลยนะครับก็ถ้าเป็นมีดชำรุดผมก็จะไม่ได้บูชาเข้ามานะ แต่ถ้าเกิดว่านะครับนะ เข้ามาแล้วนะครับนะมีปัญหาอะไรต่างๆนี่ผมเองก็จะเป็นผู้ที่คัดกรองนะครับเรียกว่ามาเป็นอย่างดีนะ ส่วนใหญ่แล้วผมก็ว่าผมคัดมาดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านเองจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ การมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะคนจะได้ของดีหรือไม่ดีมาไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู และสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะ เพราะนั้นคนจะได้ของไม่ดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ที่สำคัญนะครับก็ต้องเมื่อมองแล้วก็ต้องเลือกนะครับนะเลือกให้เป็นนะ เลือกให้เป็นนะครับนะ การดูการมองนะครับนะ เมื่อคน เขาเรียกว่านะครับมีเซนส์มี จริตอะไรดีๆนะครับก็จะทำให้เขาเรียกว่า ได้ของดีไปนะครับนะส่วนคนที่ ตาไม่คมนะครับนะหรือว่าไม่มีจริตเลยนะครับจริงๆจริตมีทุกคนนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าใครจะนำมาใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นี่นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ กันมีดถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับนอกจากที่จะ ดูในส่วนของใบและฝักนะครับหรือว่าด้ามแล้วนะครับกันถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สำคัญก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้บรรจุมวลสารสำคัญสำคัญเอาไว้นะครับอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้นะครับนะนี่ตรงนี้นะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะ เอาละนะครับก็มาให้ท่านได้ชมนะครับนะตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ16กับ21วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อท่านชมแล้ว หากท่าน เห็นว่าดูดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับแต่ ขอให้ก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหาเอาไว้นะครับเพียงคนเดียวนะครับหมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ0863291496นะ เบอร์ 0863291496นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ